นะคะสาย ก็มีหลายคนมีหลายคน มีหลายคนที่อยู่ในนั้นเนาะ ที่มาเจอกันในนี้นะแล้วก็มี แต่ว่าพี่แชลมนะวีเคยเข้าไปไล่แกอยู่เนาะก็จำแกได้อยู่ หมอนัดหมอนัดอ้าวผู้บ่าวหมอคิดถึงพี่ตู่แล้ว หัวใจกอดๆจากแมวยิ้มนะคะ แต่ในสีแดงตุ๊กเป็นเด็กใหม่ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยพยายามมากๆใช่ใช่พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็เหมือนกันเราเล่นแต่ตรงนู้นมานานเนาะ แล้วก็ในสีดำก็ ปะปายค่ะเพื่อนเล็กน้อยอ๋อเพื่อนไม่เยอะใช่ไหม แต่พี่นะหมื่น up นะหมื่น up อยู่เนาะ เพื่อนเยอะอยู่มาเรื่อยๆ <laughs> พี่ก็ไม่ได้ค่อยไปลงนะ เลยไม่ได้ไปวัดค่ะอ๋อ พี่หมอนัดพี่หมอนัด ชายน้อยกอดกอดขอบคุณครับชายน้อยขอบคุณนะคะ คุณวีคุณวีจากคุณหนึ่งสวัสดีค่ะคุณหนึ่งป้าตู่สวัสดีค่ะจากน้องตุ๊กนะคะ สู้ๆขอบคุณนะคะคุณหนึ่งขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณพลังบวกนะคะ สองเลขอย่าลืมนะอย่าลืมนะกดไลค์ตอนเข้านะตอนออกห้ามกดเด้อ <laughs> สองเลขชอบลืมนะคะ ตุ๊กแกแห้งโอ้โหหาว่าก็เป็นตุ๊กแกแห้ง พี่วีครับ ครับชายน้อยว่าไงครับคุณหนึ่งคุณหนึ่งสวัสดีค่ะจากตุ๊กนะคะสวัสดีชายน้อยจากพี่นางนะคะ สองเล่สองเล่ <laughs> สองเล่ก็หัวเร้อนนะคะคุณหนึ่งทักสองเล่นะพี่หนึ่งพี่หนึ่ง จากมาอ้วนนะคะ คุณหนึ่งทักสองเล่นะคะ สองเล่หัวเราะรู้ดีนะสองเล่จะออกถึงกดนะพี่ชายน้อยหัวเราะจากน้องแมวยิ้มนะ ชายน้อยก็จะออกก่อนถึงจะกดนะคะถึงจะนึกได้นะออกไปอ้าวลืมกด อ้วนอ้วนดูป้าเต่าด้วยอ้วน <laughs> ป้าเต่าขึ้นใช่ไหมป้าเต่าตั้ง ป้าเต่าน่าจะตั้งโคนะจะตั้งโค สวัสดีคุณหนึ่งจากพี่นางนะคะพี่วีพี่วีทุกขอตัวแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจพี่วีขอบคุณเช่นกันนะคะน้องตุ๊กขอบคุณนะคะ น้องตุ๊กก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจพี่วีด้วยนะคะขอบคุณนะคะ คุณหนึ่งกัญญาสวัสดีครับจากสองเลขหัวใจกอดๆจากน้องตุ๊กน้องคิว16 16ขอบคุณครับน้องคิวเลิฟ16นะ วันนี้ไม่ได้ตั้งนะน้องคิววันนี้ไม่ได้ตั้งน้องตั้ง พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กสู้สู้พี่ตุ๊กสู้สู้จากมาอ้วนนะคะ <laughs> พี่ตุ๊กก็จะขนลุกสู้แล้วตอนมาอ้วนบอกพี่ตุ๊กสู้สู้นี่แหละ ตุ๊กสวัสดีครับจากชายน้อยนะคะพี่เล่พี่เล่ค่ะจากวิบบี้นะคะ คุณหนึ่งค่ะจากวิบบี้นะคะ สวัสดีค่ะพาเฮงจากน้องอ้วนนะคะ มาอ้วนดีครับจากสองเล่พี่ตุ๊กค่ะจากวิบบี้นะคะลืมเหรอคะลืมเหรอคะ ไม่ได้ลืม ลืมอะไรลืมขึ้นนะ ไม่ได้ลืมน้องคิวพี่ขึ้นวันนี้พี่มา ไปใส่บาตรมาน้องก็เลยมาขึ้นช้า มาอ้วนหัวแล้ว จันเจ้าสวัสดีครับจากน้องเล่นะคะสวัสดีน้องวิวีจากน้ำอ้อยนะคะมาอ้วนมาอ้วนจากพี่คิวนะคะ พี่น้ำอ้อยค่ะจากวิวีนะคะสวัสดีน้องคิวจากน้ำอ้อยนะคะ พี่คิวครับพี่คิวจากวิวีกอดกอดนะคะพี่คิวเพชรจากแมวยิ้มกอดกอดนะคะวิวีก็กอดกอดสวัสดี คิวเพชรจากพี่นางนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชายเล่จากน้ำอ้อยนะคะสาวไทยสไปสวีเดนสวัสดีครับจากสองเล่นะคะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะจากน้องคิวนะคะสวัสดีค่ะคุณสาวไทย จากน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยสวัสดีครับ จากสองเล่นะคะหัวใจกอดๆจากน้ำอ้อยนะคะสวัสดีค่ะวิวี่จากน้องคิวนะคะ18 love แล้วขอบคุณนะคะ18 love นักนะน้ำอ้อยก็กอดกอดมานะคะขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีครับคนลึกลับสวัสดีครับขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับ ขอบคุณลึกลับชื่อน้องอะไรเนาะ เดี๋ยวก่อนคิดก่อน นะ อยู่ตรงปากเนี่ยนะแต่คิดไม่ออก คิวเพสสวัสดีครับจากสองเล่นะคะสองเล่ชายน้อยสวัสดีค่ะจากคิวเพสนะคะ สวัสดีค่ะสองเล่จากพี่นางนะคะคนลึกลับสวัสดีครับ จากสองเล่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะพี่คิดคนลึกลับเนี่ยพี่จำชื่อเหมือนจะอยู่ตรงปากนะแต่เอ่ยไม่ออกนะ <laughs> คุณหนึ่งสวัสดีครับจากน้องคิวนะคะ สวัสดีครับพี่ชายน้อยจากคนลึกลับนะคะคนลึกลับสวัสดีค่ะจากน้องคิวนะคะ หัวใจกอดๆจากชายน้อยขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจ